วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์โรตารี่นะครับเรามาดูนะครับอันแรกนะครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันหัวเกียร์โรตารี่นะครับจะมีน็อตระบายอยู่ด้านล่าง เพื่อระบายน้ำมันออก เสร็จแล้วก็เปิดจุกด้านบนเพื่อเติมน้ำมันนะครับในปริมาณตามสติกเกอร์ที่อยู่ข้างซื่อเกียร์กำหนด ต่อมานะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนถ่าย น้ำมันชุดเกียร์ห้องโซ่ ซึ่งในชุดห้องโซ่นะครับจะมีน็อตระบายอยู่ด้านล่างสุด เมื่อระบายน้ำมันออกหมดแล้วก็ปิดน็อตระบายนะครับ เปิดน็อตระดับน้ำมันไว้ หลังจากนั้นนะครับ ให้เติมน้ำมันเกียร์ลงที่จุกด้านบนของห้องโซ่ แล้วก็ปิดฝาจุกให้สนิทนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการเพิ่มน้ำมันนะครับในชุดเสื้อลูกปืนนะครับฝั่งด้านขวานะครับ ซึ่งก็จะเปิดน็อตด้านบน แล้วก็เติมน้ำมันประมาณครึ่งหนึ่งของดุม ก็จะเป็นการเสร็จขั้นตอนการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ของโรตารี่คูโบต้า